สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแจกโค้ดอั่งเปานะครับมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันสองร้อยซองแล้วก็เงินในซองมีตั้งแต่หนึ่งบาทจนถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็คนที่ไม่ทันสองร้อยซองแรกนะครับก็จะเป็นคนที่สองร้อยหนึ่งใช่ไหมคนนั้นนะครับจะได้รับเป็นเหรียญนะครับแล้วก็ไม่ได้รับเป็นเงินเนาะเพราะว่าจะมีเงินแค่สองร้อยคนแรกเท่านั้นเองนะครับก็ถ้าใครไม่อยากพลาดนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาแจกโค้ดอั่งเปานะครับซึ่งโค้ดนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันสองร้อยซองขั้นต้นที่ผมได้บอกนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปนะครับใส่โค้ดนะครับเราต้องมีในส่วนของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า TapCoin ก่อนนะครับซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับสามารถที่สร้างรายได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet ด้วยเช่นกันนะครับตรงนี้นะ แล้วก็นับสำหรับคนที่ยังไม่มีอั่งเปาสำหรับคนที่ไม่มี TapCoin นะครับก็สามารถที่ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับอ่าหรือนะครับเราจะมาที่ Play Store ก็ได้เหมือนกันนะครับให้เราพิมพ์คำว่า TapCoin นะครับ T A แล้วก็ P นะครับแล้วก็ C O I N นะครับตรงนี้เลยนะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่า ให้เรานะครับกดเข้าไปเลยนะครับตรงนี้นะ ก็ให้เรานะครับทำการกดดาวน์โหลดแอป TapCoin ก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นก็เรามาดูด้วยนะครับว่าแอปนี้นะครับสามารถที่จะเล่นได้ในส่วนของโทรศัพท์ Android เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเราต้องใช้ระบบปฏิบัติการ Android ตั้งแต่ ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับแล้วก็ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่หนึ่งล้านดาวน์โหลดนะครับแอปนี้ก่อตั้งนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกห้า นะครับตอนนี้ก็อัปเดตล่าสุดวันที่สองกรกฎาคมนะครับ ใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับแอปนี้ก็สามารถที่จะไปติดต่อได้ทาง Gmail tap to coin at gmail dot com ของแอดมินของเขานะครับตรงนี้นะ โอเคทำให้เราทำการกดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ให้เรากดทำการกดเปิดแอปนี้ได้เลยนะครับ ก็ให้เรานับสัมผัสตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปนะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับเราก็ต้องล็อกอินก่อนนะครับ โอเคนะครับให้เราเลือกเลยนะครับว่าเราต้องการที่จะเข้าสู่ระบบผ่านช่องทางไหนนะครับแต่ว่าห้ามกดที่คำว่าข้ามการเข้าสู่ระบบนะให้เรากดเข้าสู่ระบบผ่าน Gmail หรือจะเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook ก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ให้เราเลือกเลยนะครับว่าเราต้องการที่จะเข้าสู่ระบบผ่านช่องทางไหนนะครับส่วนตัวผมเองผมเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook นะครับก็กดตรงนี้ไปนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ อ่าโอเคทุกคนนะตอนนี้ก็ได้ทำการนะครับเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเลือกภารกิจที่คุณอยากทำคลิกเพื่อสร้างรายได้ ก็คือภารกิจของเขาก็คือว่าเป็นการหารายได้นะครับ จากแอปนี้ก็คือเราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดแอป Galaxy Space Shuttle นะครับ แล้วก็จะได้รับ coin หรือคะแนนนะครับอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนนด้วยกันนะครับ ซึ่งมันมีหลายแอปให้เราเล่นนะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งแต่ละแอปที่เราเล่นไปเราก็จะได้รับคะแนนเข้ามา ซึ่งคะแนนที่เราได้รับมานั้นเราก็จะนำไปถอนเงินได้นะครับ ตรงนี้นะ โอเค ผมจะกดถัดไปนะครับ จากนั้นก็เขาว่าให้ตรงนี้ก็คือกำลังดำเนินการแสดงว่าถ้าเราไปดาวน์โหลดแอปเมื่อกี้เราก็สามารถดูได้ตรงนี้ว่าเรากำลังดำเนินการอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือว่าในส่วนของการถอนนะ ขั้นตอนที่สามตรวจสอบเหรียญของคุณและแลกของรางวัลนะครับ ถ้าเรามีเงินตรงนี้เราก็สามารถที่จะแลกได้ตรงนี้นะครับ กดว่าถอนได้เลยเนาะ โอเคนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราก็อันนี้คือภารกิจที่ผมทำอยู่นะ ก็ตั้งแต่วันที่สองเดือนกรกฎาคมอีกนะ แต่ว่ายังไม่สำเร็จเนาะอันนี้เนาะ อ่าเรามาที่ หน้าแรกก่อนนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็เรามาแจกโค้ดอั่งเปาเลยดีกว่านะครับ แล้วก็จากนั้นก็ผมจะทำการอธิบายในส่วนของวิธีการหารายได้จากแอป TapCoin ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ แอปนี้นะครับไม่มีการลงทุนนะฟรีนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็นะครับในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะหารายได้ด้วยการ ทำจากมือถือนะ ไม่ต้องทำในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับ ตรงนี้ใครไม่มีคอมก็สามารถที่ทำในมือถือได้เลยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าหลายๆคนตอนนี้มีสมาร์ทโฟนกันหลายคนอยู่นะครับ เพราะว่าต้องใช้ในการเรียนออนไลน์อยู่เนาะ เมื่อก่อนเนาะ อ่า โอเคนะ เรามาใส่โค้ดอั่งเปาตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปนะ โอเคทุกคนนะ ในส่วนของการใส่โค้ดอั่งเปานี้นะครับ ผมก็ จะเปิดก่อนนะ ในส่วนของประวัติการถอนเงินนะที่ผมได้เคยถอนเงินไปนะจากการที่ผมนะใส่โค้ดอั่งเปารอบที่แล้วนะครับ ก็นะครับรอสักครู่นะ เดี๋ยวผมจะเปิดที่คำว่า ประวัติแรกรับตรงนี้นะ อันนี้คือจะเปิดในส่วนของที่ผมได้เคยรับอั่งเปาไว้นะครับ ครั้งแรกเนาะก็คือวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตอนนั้นผมได้กดโค้ดไปแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรก็คือสำเร็จนะ ผมได้รับมาอยู่ที่ อ่า สามสิบ บาทนะครับ ในส่วนของโค้ดอั่งเปาอันนี้นะ โอเคนะครับ ในส่วนของวิดีโอนี้เราก็จะมาใส่โค้ดอั่งเปากันอีกแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะได้รับอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ อ่า ก็เมื่อกี้เปิดให้ดูว่าผมได้รับแค่ครั้งเดียวเองนะครับ วันนี้ก็จะมารับครั้งที่สองนะครับ ตรงนี้นะ ก็ให้เราใส่ตรงนี้นะครับ ก็ใส่ตามผมเลยนะ E นะครับ อ่า E ตัวพิมพ์เล็กนะครับ N G นะครับ แล้วก็ L I N H นะครับ แบบนี้เลยนะ ถูกก็เปล่า ไม่ใช่ทุกคนผิดนะ E N G แล้วก็ T H A I นะครับ ก็คืออิงไทยนะครับ อ่านว่าอิงไทยนะ แล้วก็ หกห้า นะครับ ก็คือปีแหละ หกห้า เนาะ แล้วก็กดคำว่าแลกรับตรงนี้นะครับ นี่เลยทุกคนนะผมได้รับมาอยู่ที่ อ่า สิบห้า บาททุกคนนะ ผมได้รับมาอยู่ที่ สิบห้า บาทนะครับ ให้เรากดที่คำว่าถอนเงินตอนนี้นะครับ กดที่ตรงนี้เลยนะ กดปั๊บนะครับ ถอนเงินตอนนี้ แล้วก็จากนั้นนะให้เรานะทำการกดคำว่ายืนยันการแลกรับนะครับ อ่า ผมได้รับมาอยู่ที่ สิบห้า บาทเนาะ กดตรงนี้เลยนะครับ ยืนยันการแลกรับนะครับ แล้วก็นะครับให้เราตรวจสอบก่อนนะว่าเบอร์โทรที่เราจะทำการถอนไป ใช่เบอร์ของเราหรือเปล่านะครับ ถ้าใช่แล้วให้เรากดคำว่ายืนยันไปนะครับ จากนั้นก็ให้เรากดคำว่ายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือการแลกรับรางวัลสำเร็จ การแลกรับรางวัลสำเร็จและจะมาถึงภายใน หนึ่งถึงสาม วันนะ ปกตินะครับก็ไม่ถึงหรอกนะ ไม่กี่นาทีเงินก็เข้ามาแล้วทุกคนนะ ก็กดคำว่ายืนยันไปนะครับ แล้วก็นะครับจากนั้นก็ให้เรานะกดคำว่ายืนยันการแลกรับอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราได้ทำการถอนเงินแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็กดคำว่ายกเลิกได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ทำการกดย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็กดที่ประวัติการแลกรับอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้ทุกคนนะตอนนี้เขาได้บอกว่าการแลกรับรางวัลสำเร็จแสดงว่าเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เงินเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเรานะครับจะเปิดที่ประวัติการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ และนี่ทุกคนนะตอนนี้นะครับยอดเงินเข้ามาแล้วจริงๆนะครับ สิบห้า บาทนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปเปิดในส่วนของ True Money Wallet นะครับ อ่า แล้วก็เปิดที่รายการนะครับตรงนี้นะ นี่ทุกคนนะก็ได้รับมาเมื่อกี้นะครับอยู่ที่ สิบห้า บาททุกคนนะวันที่ เจ็ด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบแปด นาทีนะครับ อันนี้คือ ห้าสิบเก้า เนาะ ก็เงินเข้าไวมากนะครับ โอเคนะ เราก็รับอั่งเปาแล้วก็ใครที่รับอั่งเปาแล้ว แล้วก็มีความสนใจที่จะหารายได้ต่อจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า TapCoin แล้วก็กดเข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็ย้อนกลับไปของเมื่อกี้เนาะ ย้อนกลับไปต่อนะครับ อันนี้ผมจะสรุปสั้นๆเนาะในส่วนของการหารายได้จากแอปที่มีชื่อว่า TapCoin นะครับ วิธีการหารายได้จากแอปนี้นะครับก็คือเรานะครับต้องทำภารกิจก็คือภารกิจอะไรบ้าง ภารกิจอันนี้คือเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทั้งสิ้นนะครับ มันจะมีแอปเนาะ Kitty Kitty Save the Goldfish นะครับ Bob Stone นะ แล้วก็ไปกดนะครับตรงนี้นะ แล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็เล่นตามเงื่อนไขที่เขากำหนดไว้ ต่อมาก็คือเป็นการทำภารกิจของการวงล้อแห่งโชคกดเข้าไปนะครับ แล้วก็มันจะมีในส่วนของวงล้อนะ อ่า แล้วก็ลุ้นรับ ไอโฟน สิบสาม ที่จริงก็คือว่ามันไม่รับหรอกเนาะ มันไม่ได้หรอกตรงนี้นะ อ่า เราจะได้รับส่วนใหญ่คือจะเป็นในส่วนของเหรียญมากกว่านะครับ โอเค แล้วก็กดคำว่าจับรางวัล เราสามารถที่จะกดได้ทั้งหมดอยู่ที่ สิบห้า ครั้งด้วยกันนะครับ อ่า กดคำว่าจับรางวัลฟรี ระบบก็จะทำการหมุนแบบนี้เลยทุกคนนะ อ่าทีนี้นะตรงนี้เราผมผมก็ได้รับมาอยู่ที่สิบคอย กดคำว่ารับทันทีนะ เราก็ยังสามารถที่กดรับได้ต่อทุกคนนะ ในครั้งนี้ผมจะได้อยู่ที่ อยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ก็คือเป็นกล่องกล่องในส่วนของกล่องจดหมายนะ อันนี้อยากให้ทุกคนสังเกตด้วยนะครับ ตรงที่ว่า ad นะ ถ้ามันขึ้น ad อย่ากดคำว่ายอมรับนะ กดที่คำว่ากากบาทไปเลยนะครับ อ่า แล้วก็เราก็ยังสามารถที่จับได้ได้ต่อนะ ถ้าเราหมุนจนครบห้าครั้ง เราสามารถที่จะกดรับหีบสมบัติตรงนี้ได้เนาะ หมุนจนครบสิบห้า สิบสองครั้งก็รับหีบสมบัติได้เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยกากบาทเนาะ อ่า เดี๋ยวผมจะกดให้ครบสิบกด กดให้ครบห้าครั้งเนาะ แล้วก็มาดูกันว่าเราจะมากดหีบสมบัติกันนะครับ ครั้งนี้ก็ได้เป็นในส่วนของโฆษณาเหมือนกันเนาะ โอเค แล้วก็กดกากบาทปิดไปเหมือนเดิมนะครับ อ่า ครั้งสุดท้ายแล้วทุกคนนะ ครั้งสุดท้ายคือครั้งที่ห้านะครับ ตรงนี้ อ่า มาดูกันว่าผมได้รับเป็นคะแนนนะครับ อันนี้ก็รับทันทีไปนะครับ แล้วก็ โอเค ทุกคนนะ ให้เรากดที่หีบสมบัตินะ เพราะว่าผมได้กดไปแล้วทั้งสิ้นอยู่ที่ห้าครั้ง อ่า ผมได้รับมาอยู่ที่หกคะแนน กดรับทันทีนะครับ อันนี้คือเป็นการหาคะแนนหรือทำภารกิจของการหมุนนะครับ ในส่วนของวงล้อนะ โอเค กดออกไปนะครับ ต่อมาก็คือเป็นภารกิจของการใส่โค้ดอั่งเปาเมื่อกี้เราก็ใส่แล้วเนาะ มันจะมีอีกภารกิจหนึ่งก็คือภารกิจของการเช็คอินนะ ก็นี่เลยนะครับ ล็อกอินทุกวันกดเข้าไปนะครับ หรือไม่ก็เราก็มาที่หน้ากิจกรรมตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่า มันจะเป็นสีฟ้าแบบนี้เนาะ แล้วก็ให้เรากดคำว่าเช็คอินตรงนี้นะครับ จะได้รับอยู่ที่ห้าร้อยคะแนนนะครับ และก็ถ้าหากว่าเรารับชมวิดีโอนะครับ อยู่ที่หนึ่งครั้ง จะได้รับเพิ่มอีก ยี่สิบ คะแนนนะครับ โอเค กดตรงนี้ไป กดกากบาทเลยนะ ผมไม่กดที่รับชมวิดีโอเดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ กดกากบาทปิดไปนะครับ โอเคนะครับ ภารกิจต่อมาก็คือมาที่หน้าแรกต่อนะ มันมีภารกิจของการเล่นเกมไปเนาะ เราก็กดเล่นเกมไป หรือเราจะมาที่เมนูเกมตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีเกมหลากหลายให้เราเล่นนะ ปกตินะ มันจะมีในส่วนของของของโฆษณามากกว่าเนาะ ฉะนั้นนะผมไม่แนะนำให้เราเล่นเท่าไหร่นะ ถ้าเราจะเล่นก็กดที่วงล้อนำโชคก็พอนะครับ แล้วก็ลองกดหมุนไปแล้วกันเนาะ อ่า ถ้ามันขึ้นเป็นกิฟต์ก็จะได้รับเป็นเหรียญเข้ามานะ เหมือนอันนี้ก็ได้รับมาอยู่ที่หกสิบ ยี่สิบหกคะแนนด้วยกัน กดยอมรับไปนะครับ แล้วก็ลองกดใหม่ครั้งหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่า ถ้าเราได้คะแนนต่อก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าในส่วนของถ้ามันได้แบบนี้ต่อเราก็กดกากบาทแล้วก็ไม่ต้องเล่นต่อ เพราะว่ามันจะเป็นโฆษณาซะมากกว่านะครับ ตรงนี้ มาที่เมนูของกิจกรรมต่อนะครับ เมนูกิจกรรมก็คือจะมีในส่วนของการทำภารกิจหาเงินสำเร็จก็คือเป็นการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะ แล้วก็เล่นมินิเกมก็คือเกมตรงนี้เมื่อกี้แหละ แล้วก็ดูวิดีโอโฆษณาสี่ครั้ง ดูสี่ครั้งจะได้รับอยู่ที่ สี่ร้อย คะแนนนะครับ ภารกิจอื่นๆก็คือวงล้อนำโชคนะครับ แล้วก็สุดท้ายภารกิจสุดท้ายก็คือเชิญเพื่อน หรือจะกดที่เมนูตรงกลางก็ได้เหมือนกันนะครับ การเชิญเพื่อนนะครับ เราจะได้รับ คะแนนนะครับค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็รับเงินเยอะมากทุกคนนะ ผมได้รับไปแล้วนะครับ ก็เยอะมากเลยนะประมาณเท่าไหร่นี่หก หก หกแสนหรือว่าหกล้านนะ อันนี้คือเป็นคะแนนเนาะที่ได้รับมาเนาะ ผมได้เชิญไปประมาณ สองพันสามร้อยสิบสอง คนนะครับตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้คือเป็นเงินรางวัลนะครับที่เราจะได้รับมานะครับ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเงินบาทเนาะถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็วิธีการเชิญก็กดเชิญทันที แล้วก็จากนั้นก็กดแชร์ไปยัง Facebook ไลน์ หรืออ่า WhatsApp หรือจะนำเป็นลิงก์ Copy link แล้วก็คัดลอกลิงก์ส่งไปอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะอ่าคัดลอกเป็น คิว อาร์ code ก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้นะ แล้วก็อย่าลืมนะครับให้เรานั้นคัดลอกรหัสของเราตรงนี้ด้วย เพื่อที่ว่าจะเชิญให้กับคนที่เป็นเพื่อนของเราให้ใส่นะรหัสเชิญของเราเนาะ กดตรงนี้ไปนะครับ อ่า ก็คัดลอกรหัสเชิญสำเร็จนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็นำมาที่หน้ากิจกรรมนะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งหน้ากิจกรรมนะครับ ตรงนี้นะเราก็จะมาถอนเงินนะ วิธีการถอนก็ให้เรานะครับมากดที่คำว่าถอนตรงนี้นะครับ การถอนเงินนะครับก็สามารถถอนได้ตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามร้อย บาท แล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งวิดีโอนี้ผมจะขอไม่ถอนอีกเพราะว่าผมจะรอให้ครบ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้คือประวัติการถอนเงินของผมนะ ผมได้ถอนไปแล้วนะครับ อันนี้ สิบห้า บาทจากการที่เรากดรับอั่งเปา อันนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ก็คือจากการที่ผมถอนที่ได้รับคะแนน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สามสิบ บาท อันนี้ก็คือจากการรับอั่งเปาเนาะ อันนี้สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็คือเป็นการถอนจากคะแนน สามร้อย บาทเหมือนกันเนาะ สามร้อย บาท เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนาะ ได้มาทั้งหมดประมาณ หกพัน กว่าบาทแล้วทุกคนนะจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า TapCoin ครับ ก็ใครสนใจก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ หรือคุณจะเติมเงินมือถือก็ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้ก็คือเป็นการเติมเงินมือถือนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท ห้าร้อย บาท แล้วก็เครือข่ายก็ หนึ่งหกแปด เอ ไอ เอส ดี Tag นะครับ แล้วก็ My Penguin แล้วก็ ที โอ ที แล้วก็ True Move H นะครับ ตรงนี้นะ โอเค ทุกคนนะสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตาม ที่สำคัญก็คืออย่าลืมนะ กดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาผมลงคลิปไปจะได้รับการแจ้งเตือนเข้ามานั่นเองทุกคนนะ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน see you again bye bye สวัสดีครับ